เอาอัปเดตหน้างานกันหน่อยครับ มั่วแต่ยุ่งๆกับงานครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับอั๋นรถไถซิ่งครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มีนาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้องครับ อยู่กับเจ้า Sunward ครับ หนึ่งห้าศูนย์ อี นะครับ control โดยอาจารย์มดนะครับ นี่นะครับรถเขานะครับ อาจารย์มดมาวิ่งร่วมครับวันนี้เป็นจังบุญนะครับในหนองมาซอยนะครับ ฝีมือระดับตำนานนะครับ ขอบคุณทีมงานบิ๊กอีเซครับที่ส่งทีมงานมาวิ่งหลายวันแล้วนะครับ อยู่กับบิ๊กอีเซนะครับ ก็ขอบพระคุณไปทางเถ้าแก่ใหญ่ใจดีนะครับ อ่ะมาอัปเดตหน้างานครับวันนี้ครับ ก็ได้โอกาสครับลงมาถ่ายคลิป <laughs> ให้เสี่ยโมดเขาตักเองแล้วกันนะครับรถเขา โอ้ห่อนห่อนพี่น้องเอ้ยสงสารรถเอาบักนี่ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ นอกจากบรรยากาศอันร้อนเผานะครับ ก็ คงต้องลุยนะครับ เดี๋ยวอีกคนละเที่ยวก็คงไปกินข้าวนะครับ ก็อัปเดตหน้างานครับประมาณนี้ครับ ก็มันมันห่อนครับพี่น้อง ผมก็เลยจักสิวางไหนนะครับ ให้เสี่ยโมดเข้ามา จัดการให้นะครับ ฝีมือระดับเทพนะครับนี่ ของผมดูไม่ได้แล้วครับ เป็นรอยขนมโคกไปแล้วนะครับ เออ โอ้น้ำเขาตีนพี่น้องเอ้ย นี่ แอเรียบกิบนะครับฝีมือดียิบหายเลย เฮ้ยเขาถาเว้ย เอาคลิปนี้สั้นๆส่ำนี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อีกเที่ยวนึงจอดกินข้าวเด้อ
เออไปกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวยังไปกินเฮาติล่ะ
ที่ไหน
อยู่เฮือน จอดไปกินนำกันแหละผ้าต้มเนื้อ เอ้ย อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตักดินให้เพิ่นก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอั๋นรถไถซิ่งสวัสดีครับ